GKA อ่านมังงะ ส่วนเพจผู้แปลเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เมืองบี นวลนวล แม่ นวลนวลแม่คิดถึงลูกมากเลย มีข่าวดีมาบอกลูกด้วยนะ อะไรคะ อันจื้อสู้โดนจับแล้วข้อหา วางเพลิง อ๋อ คุณอั้นถูกตำรวจพาไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น มีคนแจ้งความว่าคุณอั้นวางเพลิงครับ วางเพลิง วันเดียวกับที่พวกคุณไปจดทะเบียนสมรสกันได้เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่ซูหวนครับ มิน่าวันนั้นเธอถึงมาสาย แต่ทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้กับเราล่ะ บอสครับ ถึงคุณจะบอกว่าไม่ให้ผมไปก้าวก่ายชีวิตของคุณอั้น แต่รับประกันความปลอดภัยของเธอเท่านั้น เล่าจิว แต่ตอนนี้ตรวจสอบเรื่องนี้ผมก็ไปเจอพวกนี้เข้าครับ ไปสถานีตำรวจกัน ทำไมคนวางเพลิงตัวจริงถึงกลายมาเป็นพยานได้ล่ะ ก๊อกก๊อกก๊อก ฉันเป็นทนายของเธอค่ะ มีเรื่องจะถามเธอหน่อย จื้อสู้ไม่เป็นอะไรนะ หลักฐานที่หล่อนมีไม่เพียงพอหรอก คิดไม่ถึงว่าจะถูกเล่นงานกลับซะได้ จริงสิ ไม่ต้องบอกเย่หลานเฉิงนะ พวกเราหาทางกันเอง มีคนมาประกันตัวคุณแล้วครับ เย่หลานเฉิงเหรอ ฉันยังไม่ได้บอกเขาเลยน่ะ หืม ไม่เจอกันนานนะคะ พี่สาวสุดที่รัก เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้ว ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์ติชมด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ